เปิดโฉมหน้าหญิงสาว คล้ายแตงโม เหมือนจนชาวเน็ตตกใจ สร้างความแตกตื่นเป็นอย่างมาก หลังมีผู้ใช้ TikTok ออกมาโพสต์คลิปของตัวเอง ซึ่งก็ได้มีการพูดประโยคเด็ดว่า เพื่อนบางคนมันก็เหมือนเพชร ไม่ได้มีค่านะ เหลี่ยมมันเยอะ โดยหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ในโลกออนไลน์ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า เหมือนกับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดามาก แถมน้ำเสียงยังมีความคล้ายมากอีกด้วย ซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าเสียงเหมือนมาก และถ้าเสียงใหญ่กว่านี้อีกนิดคือใช่เลย ซึ่งนอกจากจะมีคลิปนี้แล้ว คลิปอื่นๆที่เจ้าตัวลงในช่อง TikTok ก็มีชาวเน็ตเข้ามาทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เหมือนแตงโมมาก เอาเป็นว่าจะเหมือนจริงไหมก็ไปชมภาพกันเลย ต้องบอกเลยว่าแม้จะจากแฟนๆไปนานหลายเดือนแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆเหมือนเดิมสำหรับแตงโม และทุกคนก็ยังคงรอบทสรุปของคดีเหมือนเดิมว่าสุดท้ายแล้วจะจบยังไง